แฟนๆคอบอลคาเฟ่ครับช่วงนี้อาร์เซนอล จุกเลย อยู่ในช่วงที่เรียกว่าพระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรกนะฮะเมื่อคืนนี้ฮะเกมนอร์เวย์กับออสเตรียที่นอร์เวย์เปิดบ้านชนะไป 2-1 ในเกมยูฟ่าเนชั่นส์ลีก B กลุ่ม 3 นี่ปรากฏว่า ช่วง 1 ชั่วโมงนิดๆนะฮะมาร์ตินโอเดการ์ดนะฮะแย่งบอลกับคริสตอฟบอลการ์ดเนอร์นะแบบ 50-50 แล้วก็ปรากฏว่าเจ็บโอ้โหข้อเท้าซ้ายนะฮะ และภาษากายที่แสดงออกมาไม่ดีซะด้วยครับเดี๋ยวแฟนๆไอ้ปืนใหญ่ต้องลุ้นนะฮะว่าถึงขั้นเอ็นฉีกหรือเปล่านะฮะถ้าไม่ฉีกก็ไม่นานแต่ว่าถ้าฉีกก็เป็นเดือนนะฮะลุ้นกันตรงนี้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ฮะโอ้โหทั้งเจ็บทั้งแบนนะเดแคลไลซ์ ติดโทษแบนนะฮะเพราะว่าไปโดนใบแดงไล่ออกในวันที่เจ้ากับไบรตันนะฮะที่ลอนดอน1-1ริคาโดคาลาฟิออรี่ครับเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็ก แบ็กซ้ายฮะ อยู่กับทีมชาติอิตาลีก็เจ็บแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย <laughs> ต้องถอนตัวจากอัสซูรี่นะฮะตัวใหม่ที่ได้มามิเคลเมริโนก็เจ็บยังไม่ได้รับการยืนยันว่าจะลงเล่นได้วันไหนกาเบรียลเชซุส กองหน้าบราซิลนะฮะ ยังไม่ฟิตนะโอกาสไม่น่าจะถึง 50% นะในการ จะลงสนามที่จะเจอกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ทางตอนเหนือนะฮะ โอ้โหไปเยือนสเปอร์ด้วยวันอาทิตย์นี้นะครับ 2 ทุ่ม ทาเกฮิโร่โทมิยาสึฮิแลนทอยานี่พวกนี้เจ็บหมดเลย ดีนะจริงๆเกมรับยังอยู่ครบนะไว้ซาลิบากาเบรียลมาการเยสนะฮะแล้วก็เยเลียนทิมเบอร์เฮ้ยตอนนี้นักเตะอาร์เซนอลเจออะไรแปลกๆนะอย่างคาราฟิออรี่เป็นการเจ็บที่ยังหาสาเหตุไม่ได้เลยฮะเยเลียนทิมเบอร์นี่ฮะอยู่ดีๆฮะจะไฟกับวาลเวกฮอสนะใน การเตรียมทีมของฮอลแลนด์เดี๋ยวเจอเยอรมันคืนนี้นะโรนัลด์คูมันนะพี่ปึกต้องเข้ามาห้ามเฮ้ยพวกมึงใจเย็น <laughs> โหจริงๆนี่สมัยเป็นนักเตะคูมันนี่แม่งเดือดกับเพื่อนเลยนี่ต้องมาห้ามเขาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นนะการไม่มีเดแคลไลซ์ที่ติดโทษแบนนะโอเดการ์ดเจ็บเนี่ยทำให้กองกลางฮะเหลือตัวจริงอย่างโทมัสปาเตเพียงคนเดียวครับเพราะฉะนั้นนะในวันที่จะเจอกับสเปอร์แน่นอนนะฮะจอร์จินโญ่ครับจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริง สื่อเมืองผู้ดีคาดว่าเขาจะถอยไคฮาแวร์ตซ์ลงมาช่วยตรงกลางนะฮะในระบบ 4-3-3 แล้วก็ใส่เลนโดทรอสซาครับเป็นหน้าเป้ามีบูโกโยซาก้าและกาเบรียลมาติเนลลี่ครับเป็นตัวริมเส้นน่าจะเป็นชุดนี้นะสเปอร์เองก็เพิ่งแพ้นิวคาสเซิลมา1-2 จริงๆอาร์เซนอลไม่ต้องกังวลอะไรมากหรอกวันนั้นตัวสำคัญของนิวคาสเซิลอย่างฟาเบียนแชร์เจ็บสเปอร์ยังแพ้เลยจริงๆอาร์เซนอลกับสเปอร์นี่ โดยเฉพาะอาร์เซนอลนะฮะจะทำแต้มหล่นที่บ้าน ของสเปอร์ไม่ได้นะเพราะว่าพวกเขาโดนลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ทิ้งไป2แต้มละ อาร์เซนอลเนี่ยมี7ลิเวอร์พูลแมนซิตี้มี9เต็มแล้วดูโปรแกรมสัปดาห์นี้นะฮะอาร์เซนอลเล่นวันอาทิตย์ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เล่นวันเสาร์ 3 ทุ่มนะฮะเล่นในบ้านทั้งคู่เลยลิเวอร์พูลเจอฟอเรสต์ หวานเจี๊ ยบ แมนซิตี้เจอเบรนท์ฟอร์ดหวานเจี๊ยบ 12 แต้มเต็มแน่วะก่อนแข่งอาร์เซนอลบอกกูมี 7 ถ้าเสมอสเปอร์กูมี 8โหตาม 4 นี้ไม่ดีแน่ อัปเดตในเรื่องของราคาแชมป์นะฮะ แมนซิตี้เนี่ยเต็ง1นะฮะ10 จ่าย 11 อาร์เซนอล1จ่าย 2 และลิเวอร์พูลครับ1จ่าย 4นะเก็บมาฝากกันนะฮะส่วนฟุตบอลทีมชาติในคืนนี้ฮะ ในเรื่องของยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะแมวมองว่าอังกฤษน่าจะยิงฟินแลนด์ทะลุนะ3ประตูขึ้นไป จอร์เจียโอ้โหกำลังดีจัดเลยฮะไปเยือนแอลเบเนียนะแมวว่าจอร์เจียไม่แพ้ และทีมชาติญี่ปุ่นก็ดีจัดเช่นเดียวกันฮะโอ้โหแม่งยิง 5-0 5-0 7-0 ชนะมา 5 นัดรวดและไม่เสียแม้แต่ลูกเดียวเลยจะบุกไปชนะทีมชาติบาห์เรนไม่ต่ำกว่า2ประตูวันนี้อังกฤษ จอร์เจีย และทีมชาติญี่ปุ่นครับ